ค่อนข้างที่ยาก
ครับรอบที่แล้วนะครับคุณเจ้าพ่อไซเงินได้70
พร้อมนะครับ กรรมการพร้อม นักบินพร้อม1 2
เดี๋ยวผมจะพากลำนำไว้ก่อนครับลำนำก็ที่เห็นวิ่งไปนั่นแหละครับนักบิน
เอผ่านนะครับ
ลอดห่วงแรกเรียบร้อยครับลำนำนะครับลำแดงนี่นะครับ
เวลา
คะแนนสูงสุดขณะนี้ครับ10คะแนน
อ้าวผ่านคะแนนครับ ได้10คะแนนครับทีม A
ถึงได้10คะแนนโอ้ยมีการบี้เข้ามาครับ
A ได้ 5
ได้5เป็น15ครับ
A 5คะแนนครับ
เป็น
A 5คะแนน
25เข้าไปแล้ว
A 5คะแนน
30 35ลำแดงนะครับนำอยู่ไกลๆครับ
A 5คะแนนครับ A 5คะแนนครับ
40เข้าไปแล้วครับ
A 5 คะแนนครับ
ลำแดงนะครับดูลำแดงไว้ลำแดงครับกำลังเข้ามา
A 5คะแนนครับ
เป็น 50 ตอนนี้เป็น 55โอ้โหลำใหญ่นี่หมุนติ้วดีจังครับ
A 5 คะแนนครับ
ลำแดงที่เห็นไกลๆนะครับตอนนี้เข้าอยู่60แล้ว
A 5 คะแนนครับ A 5คะแนนครับ
65
A 5 คะแนนครับ
ลำนำอยู่นะครับและจะลอดกลางสนามรอบที่2ครับลำนำสีแดงนะครับลำเล็กๆอ้าวไปชนครับ
อ้าวชนตกครับ
ไปชนหลักที่65ครับ หลักที่75คะแนนครับ โอ้ลำแดงหมุนอีกรอบแล้ว
ชนไหม
ลำแดงไปชนอยู่ตรงนั้นครับ
ไปด้านโน้นนะครับ ก็ลอดอุโมงค์ก่อน
ลำที่นำอยู่คืออยู่กลางสนามนะครับลำแดงกำลังจะเข้าสู่
เอลอดอุโมงค์ครับไม่เป็นไรเอลอดอุโมงค์ก่อนนะครับ
การลอดอุโมงค์ รู้สึกว่าจะมีการแซงครับสามัคคีวิทยาคมมาแซงครับ
เอยังไม่ผ่านครับเอยังไม่ผ่าน
ส่วนลำใหญ่นี่ ยังวนเวียนอยู่ครับ
เอได้10คะแนนครับเอ10คะแนน
คราวนี้จะ ดูภาพครับของสามัคคี ลองดูภาพดูครับโอ้หมดเวลาครับ
ครับหมดเวลาครับหมดเวลา นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับในการที่ได้แค่80คะแนนแล้วก็เราหมดเวลานะครับเนี่ย
ก็
ทีม A 80คะแนนนะครับ ใช้เวลาผ่านห่วงแรกครับ 0.14 วินาทีครับ
ก็สรุป